สวัสดีเพื่อนๆน้องๆที่อยู่ทางบ้านนะครับผมใครที่สั่งซื้อ Router ใส่ซิม TPLink NX 200 5G CPE ตัวนี้นั่นเองครับ จะเอาไปเล่นเกมนะครับ อยู่หอพัก คอนโดอาพาร์ตเมนต์ ไม่ว่าจะเป็นเกม PS5 PS4 PC โน้ตบุ๊กมือถือครับ ต่อระบบสายแลนในส่วนของตัว Wi-Fi 6 ได้เลยนะครับ 2.45 GHz เล่นเกมสบายๆเลยนะครับ ใครที่มีโปรอินเทอร์เน็ตแบบ 5G Max Speed 2 dtac AIS ไปจิ้มใส่เปิดใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้เน็ตลื่นๆ เร็วๆนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาจับเจ้าตัว TPLink NX 200 นะครับ เล่นเกม Delta Force บนคอมพิวเตอร์นั่นเองครับ ว่าจะลื่นไม่ลื่น เดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปเล่น Delta Force บนคอมพิวเตอร์นะครับผม เรามาดู speed test เลยนะครับ ว่าเจ้าตัว TPLink NX 200 5G CPE ตัวนี้นะครับ จะทำความเร็วได้เท่าไหร่นะครับ กับระบบ 5G แบบ Max Speed นั่นเองครับ อย่างที่เราเห็นนะ speed อยู่ที่ประมาณสัก 490 เมกะบิตตีไปนะครับผมก็อยู่ประมาณ 400 กว่าเมกะบิต per sec นะครับ ไม่เกิน 500 เมกะบิต per sec ครับ ขาดาวน์โหลด อัปโหลดอยู่ที่ประมาณสัก 64-65 เมกะบิต per sec นั่นเองครับ ลื่นๆเลยนะครับ แนะนำเลยนะครับผม ใครอยู่คอนโดหอพักอพาร์ตเมนต์ติดเน็ตไฟเบอร์ไม่ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ชนได้เลยเพื่อนๆตัวนี้นะ เห็นไหมครับ speed นะครับ ดาวน์โหลดอยู่ที่ 498.9 เมกะบิต per sec อัปโหลดอยู่ที่ 77 เมกะบิต per sec ครับ เดี๋ยวเราไปชมนะครับผมมาครับ เดี๋ยวเรามาลุยนะครับ Delta Force Steam บนคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อนๆที่จะเอาไปเล่นนะ ในส่วนของตัวโน้ตบุ๊กนะครับ ในส่วนของ PC นะครับ ที่มีการ์ดจอแยกนะครับ แรม 16 กิกขึ้นไป Core i5 Ryzen 5 นะครับ เล่นลื่นๆแบบนี้เลยนะครับผม อย่างสเปคผมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับผม ในส่วนของความลื่นนะ ว่าจะลื่นแค่ไหนนะครับ มี ping ไหมนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ทุกๆ ครั้งนะครับ ตัว Router 5G นะครับ ดีกว่า 4G เล่นลื่นนะครับ ไม่มีสะดุดแน่นอนเพื่อนตัวนี้นะครับ ไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราเกิดแล้วก็ลงไปโซยเลยนะเพื่อนๆเห็นไหม ping ก็อยู่ประมาณสัก 20 10 กว่า 20 นะครับผมแล้วแต่จังหวะเลย นี่ไงโอ้โหมาสิ โอ้โหสวยสิเจอขวายิงนี่อีกนะครับผม จังหวะเร็วๆนะครับ เกมนี้ Delta Force นะครับผมตายเพื่อนมาชุบได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนชุบไม่ได้เราก็ไปเกิดใหม่ครับ แต่ไกลหน่อยนะวิ่งไกลหน่อยนะครับ แต่ว่าในส่วนของตัวระบบนะครับ ผมทำมาดีอย่างนี้นะครับ เราช่วยเพื่อนได้นะครับ ได้แต้มนั่นเองนี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้โหเจอระเบิด โอ้โหลงเลยนะครับ ลงที่เดิมเลยเพื่อน โอ้โหไม่น่าเลย ไม่น่าเข้ามาเลยนะจังหวะเมื่อกี้นะครับ ต้องแคมป์ก่อนแล้วก็ค่อยเข้ามานะ มา โอ้โห อ๋อ เจอยึดนี่หว่า พอไปเขตปุ๊บ ตัวแตกเลยเพื่อน ตัวแตกเลยนะ กรณีที่เรานะครับ เจอยึดเรียบร้อยแล้วเราออกนอกเขตที่เรายึดอ่ะ มันเราอ่ะตัวเรานะครับ จะตายนะครับเพื่อน สนุกสนุกนะครับ เกมเร็ว ยิงสนุกนะครับ สำหรับ Delta Force นะครับ บวกด้วยในส่วนของอินเทอร์เน็ตนะครับ ที่เร็วนะครับผมแรงๆแบบนี้นะครับ สบายๆเลยนะครับ นี่ไง จังหวะนี้ แคมป์สิ แคมป์นี่ไง นี่ไง โอ้โห แตก นี่ อุ๊ย โอ้โห บนกระสุนกำลังเติมเลยเมื่อกี้ จังหวะนี้ เสียเปรียบเลยนะครับ จังหวะเมื่อกี้นะ จังหวะเติมกระสุน เข้าพอดี ขอเล่นไอ้ตัวนี้ดีกว่า เล่นตัวนี้ดีกว่า sniper sniper นะครับ โหดๆเลยนะ sniper นี่แหละ sniper เดี๋ยวรู้นะครับ นี่ไง นี่ไง sniper เนี่ย นี่ไง นี่ไง โอ้โห เสียงสนุกเลยนะครับ sniper โอ้โห หัวแตกไปไงล่ะ อุ้ย โอ้โห เพื่อนไม่ดูหลังเลยเพื่อนอ่ะ อือหือ โอ้โห ปิงน้อยมากเลยเพื่อน ปิงก็อยู่มาสัก10กว่า 20กว่านะครับ สำหรับใครที่จะไปเล่น Delta Force นะ ก็แล้วแต่จังหวะนะครับผม แล้วแต่เกมด้วยนะ ช่วงจังหวะเกมนะครับ แต่ไม่มีสะดุดแน่นอนนะครับ สำหรับตัว Router 5G ตัวนี้ครับ สวยสวยสวย แตกสิครับ sniper อย่างนี้ สวยสวย สวยเลยจ้า โอ้โห ไม่มีขึ้นมาเลย รอยิงเลยนะครับ ไปเลยครับผม สวยสวย สวยสวยสวยอุ้ยเฮ้ย โอ้โห อยู่ซ้ายมือ อยู่ซ้ายมือ ลุซ้ายว่ะ โอ้โห คุมกันยังไงวะเนี่ย ซ้ายขวา ซ้ายขวาเลย สวย โอ้โห รู้อีก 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 เจอกดดันมาแล้วครับผมสำหรับทีมนี้นะครับผม นี่ไง สวยสวยแตกสิครับ แตกสิครับผม อุ้ยอุ้ยรู้อีก รู้อีกเหรอ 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 อุ้ย โอ้โห สวย โอ้โห เจอ ไม่มีเพื่อนชุบแล้วก็ไปเกิดมาใหม่นะครับ ลุยต่อนะครับผม ได้ไหม ไม่มีตัวเกิดก็มาใหม่นะครับ วิ่งมาใหม่ เนี่ยวิ่งได้เลยนะครับ ซ้ายขวาเนี่ยแบบลื่นๆเลยเพื่อน กดก็ติดปั๊บเลยนะครับ ไม่มีแบบกระตุกนะครับ กระตุกกระตุกกระตุกเนี่ยไม่มีนะ ไม่มีหน่วงนั่นเองครับผม ช่วยเพื่อนก่อนนะ จังหวะเนี่ยชอบเลยเนี่ย จังหวะช่วยเพื่อนเนี่ย ตัวบี โอ้โห ตัวบี อุ้ย โอ้โห เนี่ยจังหวะช่วยเพื่อนนะ เอาอีกแล้ว จังหวะช่วยเพื่อนนะครับ ไปอีกแล้วนะครับ อุตส่าห์หวังดีกับเพื่อนนะ จะไปช่วยเพื่อนชุบเพื่อนนะ เรียบร้อยเลยครับ ล่วงเลย มานี่เลยจ้า นี่ไง เพื่อนมาช่วยละ เออ ชูเพื่อนก่อน ชูเพื่อนก่อน สวยสวย อุ๊ย โอ้โห โดนอะไรวะ โห อยู่บนนู่น โอ้โห อย่างมันเลยเพื่อน โอเคครับผม หลังจากที่เราเล่นเกมไปสักแป๊บหนึ่งนะครับผมก็มีความลื่นไหลของอินเทอร์เน็ตนั่นเองครับ ใช้แทนอินเทอร์เน็ตบ้านได้เลยนะครับ ต่อระบบสายแลนก็ได้ ตัว Wi-Fi 6 ก็ได้นะครับ ต่อคอมพิวเตอร์ PS5 PS4 มือถือนะครับ เล่นเกมนะครับ เกมหนักๆแบบนี้เกม stream ยังไหวเลยเพื่อน เกมมือถือไม่ต้องไปเป็นห่วงเลยเพื่อนๆก็ลื่นกว่านี้นั่นเองครับผม ในส่วนของตัวซิมนะครับ True dtac AIS นะครับ อย่างที่ผมบอกครับ พื้นที่เรานะครับมีสัญญาณ 5G ค่ายไหนนะครับแรงๆเราก็จัดได้เลยครับ สังเกตที่มือถือของเรานะครับ ลอง test speed 5G ดูถ้าเกิดแรงนะครับผม 200-300 เมกะบิต per sec up ขึ้นไปนะครับ ก็สามารถที่จะจัดรายเดือนเอาไปใส่เจ้าตัว TPLink NX 200 5G CPE ตัวนี้ได้นั่นเองครับใครที่สนใจตัว Router ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สินค้าไว้ใต้คลิปนี้ครับ สามารถที่จะตามเข้าไปกดสั่งซื้อได้ คลิปหน้ากับ isong review นะครับ แนะนำตัว Router ใส่ซิมดีๆ เด็ดๆ โดนๆนะครับ และโปรอินเทอร์เน็ต 4G 5G ต่างๆ ครับ โปรคุ้มๆนะครับ ถ้าเกิดมีอัปเดตใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกให้อีกทีหนึงสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับ